ครับสวัสดีครับผม กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง NillakanTH ครับตอนนี้เป็นเวลาตีสี่วันที่ของวันที่สิบเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวทริปนี้เราจะไปเที่ยว ชลบุรีกันนะครับเราจะไปดำน้ำ ที่เกาะแสมสาร เราจะไปที่ไหนกันบ้างรอ ติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งครับหลังจากที่ออกจากบ้าน จากมาจากบ้านที่สี่ออกจากบ้านผมมาที่สี่ครึ่งแล้วก็มารับแฟนผมอีก ตกลงกันออกจะออกห้าโมงตีห้านะครับ แต่ปรากฏว่าหกโมงครึ่งครับเพิ่งได้ได้ออกจากโคราช ก็น่าจะถึง ที่พักประมาณเที่ยงไม่เที่ยงก็บ่ายโมงครับเพราะเราจะขับไปเรื่อยๆความเร็วที่เราใช้ในทริปนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบนะครับไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าเกินนี้เมื่อไหร่ปุ๊บโดนจี้อิวทันที ตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด ติดตามกด นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันเหลือสองขีดนะครับเราออกจากโคราชทำงาน เหลือสองขีดนี่เพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยไปเจอ น่าจะ วังน้ำเขียวนะถ้า ให้กะระยะทาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีครับผมก็ อยู่ที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ดูดิ ดูดิ ไม่น่าจะใช่หมอกอ่ะน่าจะเป็นฝุ่นมากกว่า หรืออาจจะเป็นหมอก มันหน่อย นี่ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสองร้อยสิบห้ากิโลเมตรนะหรือไปถึงที่พักของเรา เลาะได้ไหมเนี่ยเลาะแล้วกันเนาะ ขอเลาะแล้วกัน ได้ไหมได้ไหม ใจเย็นนะพี่เบิ้ม สัตหีบอีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดโลครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงเช้า ขับรถมาก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วเมื่อกี้ก็แวะกิน ก๋วยเตี๋ยวก่อนเพราะหิวแล้ว ไม่รู้บรรทุกเยอะจังวันนี้ โอ้ยไม่เห็นป้ายยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชลบุรีเลยเพราะลูกพี่นี่แหละ ตอนนี้ก็เข้าเขตจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับแต่เมื่อกี้ไม่เห็นป้ายจังหวัดชลบุรีทางไอ้ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดชลบุรีอ่ะ โอ้รถบรรทุก ต่อแถวมารถไฟอ่ะ ไม่ได้ยิน
ชลบุรีมีเขาเหรอ
ไม่ไม่มีเขามีแต่เรา <laughs> ยังไงเขา แต่ตรงเนี้ยเรา เย้ คิดได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน น่าจะอยู่ในอำเภอเขตอำเภอของสัตหีบแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ สิบเอ็ดโลนะครับจะถึงที่พักของเรา เราจะเดินทางเข้าที่พักกันเลยนะครับ ที่ที่เราไปพักคือภูแสงดาวรีสอร์ทนะครับชื่อ จองผ่านแอป Agoda นะครับ ที่เรา ที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ โอ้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  อีกห้ากิโล เท่านั้นอีกห้ากิโลเท่านั้นอีกห้ากิโลเท่านั้น โอ้กองเรือยุทธการ อ๋อ อันนี้เราก็จะถึงร้านแล้วอีก สามร้อยเมตร ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหมนะ แต่ดูรถจะโอ้โหน่าจะเยอะอยู่ อาเต็กลุงหยิกก็อยู่ตรงนี้เอง
เข้าไปในนี้ได้ไหม
โอ้ย
อุ้ยมีสเต็กลุงหยิกด้วย
คนอย่างเยอะ
ไปจอดตรงไหนอ่ะ ข้างในหรือเปล่า
คนเยอะ
จะยังไง
ฮะ
หรือเราจะไปหาดูนู่นก่อนแล้วค่อยกลับมากิน
คนเต็มร้านน่ะข้างในน่ะ
ฮะ
คนเต็มร้านข้างในน่ะ
เอองั้นเราค่อยเราไปนู่นก่อนแล้วค่อยกลับมาก็ได้ ไม่กลับไปกลับทางนี้ไง
ดูดิคนยืนรอคิวน่ะ
เออไปเลย วันกินก็ได้งั้นอ่ะ
ฮะ คนเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะไป ไปดูอะไรเขาเรียกว่า พิพิธภัณฑ์ แห่งทางทะเลที่เราจะไปซื้อตั๋วไปเกาะแสมสารพวกนี้นะครับ เราไปดูสถานที่ไว้ก่อน
Okay.
โอเค ไปกันเลย เข้าไปข้างในนี้หรือเปล่า
ใช่
ให้เข้าไหมอ่ะ
เข้ามันก็ต้องซื้อ เข้าได้เฉยๆ
เข้าไม่ได้ใช่ไหม โอ้
โอเค
ฮะ
โอ้ยต้องใส่แขน
เอาตรงไปนึกก่อนกันเลย
ที่เขาบอกว่ามันจะมีป้อมยามอยู่อันหนึ่งแล้วมันจะอยู่ติดกับป้อมยามแต่ต้องขับไปสุดซอย
นี่ไง
แล้วเราออกไปแล้วก็ไปหาที่ของ นู่นน่ะ นู่นหรือเปล่าตรงนั้นมันเป็นร้านค้า ตรงนี้หรอ
ถามถามทหาร
ต้องมามา
ไอ้ตรงไหนมีปั๊มครับ
พี่คะที่เติมน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันตรงไหนครับไอ้ตู้หยอดเหรียญนะครับ อ๋อนี่ใช่ไหมครับครับขอบคุณครับ
เออหนักตามยังไม่ได้เหลืออีกแล้ว
เอาแบงค์ดิแบงค์มันก็กิน
เออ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 
นี่เนี่ย
เออนี่แหละ แล้วก็ตรงไป แค่นี้มันก็เป็น นี่ ไม่ใช่ นี่มันเป็นศูนย์บัญชาการตรงนี้ที่เราซื้อ นี่หรือเปล่า ไม่ทำไม่หรอก ไม่ทำ
นี่นี่นี่ ป้าย เออ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม ตรงนั้นเลยจุดรับบัตรคิวเลยนะ
นี้ อาคารสีม่วง
ตรงนี้แหละ
เออ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมา พี่รับบัตรคิว ไปเกาะแสมสารนี่เขาเปิดกี่โมงครับ
น่าจะปิดแล้วครับ
ไม่ไม่หมายถึงพรุ่งนี้นะครับ
รอบเลขเก้าโมงเช้าครับ
รับบัตรมีรับบัตรคิวไหมครับหรือมาซื้อตั๋วเลย
มาซื้อตั๋วที่อาคารต้อนรับซ้ายมือ
อ๋อครับเก้าโมงเช้าใช่ไหมครับรอบแรก ขอบคุณครับ